คุณแม่วัยใส ปัญหาใหญ่ในทศวรรษของสังคมไทย กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข รวมพลังกับภาคีภาครัฐ และเครือข่ายพันธมิตรภาคเอกชน ร่วมกันสร้างแคมเปญ TeenClub เพื่อลดอัตราคุณแม่วัยใสในงบประมาณที่จำกัด ผลสำรวจผู้หญิงไทยอายุ 10-19 ปี Gen Z ทั่วประเทศ ยังไร้เดียงสา ติดการใช้เทคโนโลยี เริ่มเข้าสังคม คบเพื่อนวัยใกล้กัน มีความสนใจในเพศตรงข้าม เลือกที่จะปรึกษาเรื่องเพศกับคนอื่นนอกครอบครัว หรือเพื่อนใกล้ชิดผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ เราจึงเลือกใช้กลยุทธ์ Personalized Chatbot Marketing สื่อสารกับกลุ่มวัยรุ่นเป้าหมายเสมือนพี่เลี้ยงให้คำปรึกษา และความรู้เรื่องการเจริญพันธุ์ที่ถูกต้อง ผ่าน LINE Application อย่างใกล้ชิด ผสานเทคโนโลยี eCRM Analytics จัดเก็บข้อมูล ควบคู่กับกิจกรรมประชาสัมพันธ์ทางภาครัฐ เริ่มต้นเก็บข้อมูล ออกแบบให้รองรับการใช้งานทั้งกลุ่มวัยใสและเจ้าหน้าที่ ด้วยฟังก์ชันประเมินคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยง เข้าถึงพฤติกรรมผู้ใช้งานเชิงลึก เราเลือกใช้ ECM Analytics วิเคราะห์ข้อมูลแบบกลุ่มและรายบุคคล ให้ข้อมูลอัตโนมัติแบบ 24/7 ด้วยเทคโนโลยีแชทบอท มีพี่ของขวัญเป็นพี่เลี้ยงให้ความช่วยเหลือ ให้ความรู้ข้อมูล และแนะนำการแก้ปัญหาที่ถูกต้องสอดคล้องกับปัญหา ผลลัพธ์แคมเปญ LINE Official TeenClub จำนวนผู้ใช้งานล่าสุด เดือนมีนาคม ปี 2565 เท่ากับ 35,475 คน ความพึงพอใจของผู้ใช้งานอยู่ที่ 70% จากผลสำรวจผ่านระบบ TeenClub Chatbot Log จำนวนเจ้าหน้าที่ลดลงถึง 50% อัตราคุณแม่วัยใสลดลงจากปี 2563 ถึง 9.6% TeenClub ที่เดียวจบครบทุกเรื่องวัยใส